กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง ประธานบริษัทนี้ ฉันเคย one night ตอนที่2จัดฉากเป็นลม ประตูลิฟต์เปิดกว้างในชั้นผู้บริหารสูงสุดของบริษัท ซินเดียพาร่างระหงไร้เสื้อสูทก้าวเดินไปยังห้องประชุมเล็ก โชคยังเข้าข้างที่ห้องนี้ใหญ่พอสมควรคงทำให้ท่านประธานคนใหม่ไม่สนใจเธอมากนัก เธอหยุดยืนหน้าห้องมองลอดกระจกเล็กตรงประตูลอบมองภายในห้องเช้านี้มีคนมาประชุมราวเกือบ20คนล้วนแต่เป็นระดับผู้บริหารขยับร่างถอยหลังแล้วสูดลมหายใจ เอื้อมมืออย่างลูกบิดเปิดประตูก้าวเข้าไป ดวงตาคมรีเพ่งมองร่างสูงใหญ่ของชายหนุ่มชาวเอเชีย มองยังไงก็ไม่ใช่ชาวต่างชาติอย่างที่เธอคาดการไว้ ใบหน้าคมสันจมูกโด่งขึ้นสันริมฝีปากบนบางกว่าริมฝีปากล่าง กรอบหน้าแกร่งเหลี่ยมชัดเจนผมสีดำสนิทหวีเรียบลงน้ำมันนั่งเอนกายพิงพนักไขว่ห้างมือยกขึ้นลูบคางแผ่วเบาขณะที่ดวงตาสีนิลเข้มจัด จับจ้องไปยังรองผู้อำนวยการสาวฝ่ายประชาสัมพันธ์กำลังยืนรายงานผลงานไตรมาสล่าสุด เธอชะงักงันสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดแล้วยกมือทาบอกไม่รู้ตัวไม่อาจระงับชีพจรที่กำลังเต้นรัวกระหน่ำได้ ซินเดียจ้องชายคนนั้น ประธานบริษัทคนใหม่ ชายหนุ่มรูปหล่อที่สุดที่เธอเคยเห็นมาและเธอไม่มีวันลืมคืนนั้น คืนที่เขาและเธอนัวเนียกันอยู่บนเตียง ร่างระหงนิ่งขึงคิดหาทางเอาตัวรอดจากเหตุการณ์เฉพาะหน้า แย่แล้วฉันเอาไงดีเอาไงดีเขาจะจำได้ไหม จู่ๆสมองที่กำลังพร่ามัวพลันผุดภาพนางเอกละครโทรทัศน์ที่เธอเพิ่งดูเมื่อคืน เป็นลมไอเดียเป็นลมเดี๋ยวนี้ เสียงของหล่นท้ายห้องทำให้ทุกคนในห้องประชุมต่างหันมองไปทางต้นเสียงเป็นตาเดียว เฮ้ย เดีย โบนิตาถลาลุกจากเก้าอี้ เมื่อมองเห็นร่างของเพื่อนซีนอนแผ่บนพื้นท้ายห้อง โดยมีแฟ้มงานปิดหน้าอยู่ ร่างเล็ก ย่อตัวนั่งลงข้างเพื่อน เอื้อมมือออกไปกำลังหยิบแฟ้มที่หล่นบนหน้า พันมือเพื่อนออกแรงยื้อไว้ จนโบนิตาตกใจ อย่าพูด เพื่อนสนิทตาเบิกค้าง เมื่อได้ยินเสียงซินเดียพูดลอดไรฟันกระซิบเบา อะไรกันวะเนี่ย เออ พาเราออกไปก่อนเร็ว โบนิตามองคนในห้องประชุม ที่เพียงลุกยืนมอง ไม่ได้คิดเข้ามาช่วยเหลือ คงกลัวประธานคนใหม่ เพราะตอนนี้สายตาคมดุดัน จ้องมองเธอกับเพื่อนสนิทที่ยังนอนบนพื้นเขม็ง เป็นลมค่ะ คุณซินเดียเป็นลม โบขออาสาสมัคร อุ้มคุณซินเดียไปห้องพยาบาลหน่อยค่ะ ผมเองครับ ขอบคุณค่ะคุณพีม โบนิตาหลีกทางให้พีม รองผู้อำนวยการฝ่ายการเงินการบัญชี รูปร่างสูงใหญ่ พออุ้มร่างระหงของเพื่อนรักเธอได้ ขอโทษด้วยนะคะท่านประธาน โบนิตาลอบกลืนน้ำลายยามสบตาสีนิลเข้มข้น ที่ยังจ้องร่างของเพื่อนสนิทในอ้อมกอดพีม เธอโค้งศีรษะก้มต่ำแล้วรีบล่าถอยออกจากห้องทันที คนนั้นใครกัน เสียงเข้มทุ้มต่ำพูดภาษาไทยชัดเจน จ้องตามคนทั้งสาม จนประตูห้องประชุมปิดลง จึงละสายตาออกมา หันหน้าไปทางมิลิน รองผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ คุณซินเดีย เช้านี้เธอมาสาย เพราะรถเสียค่ะบอส ตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายขาย อีธาน สมิธ เอี้ยวหน้าไปทางอลัน เลขานุการส่วนตัวคนสนิท ที่หิ้วมาด้วยจากอเมริกา ขอแฟ้มประวัติ ครับบอส สีหน้าบอสใหญ่ยังครุ่นคิด ร่างระหง แม้เห็นเพียงแวบเดียว ก่อนที่ดวงหน้าหวานคมจะซุกหายเข้าไปยังสวงอกพนักงานหนุ่ม ยามถูกอุ้มออกไป ทว่า ดวงหน้างดงามคุ้นตา ทำให้เขานึกไปถึงค่ำคืนสุดวิเศษกับเธอคนนั้น สาวเอเชียที่หายเข้ากลีบเมฆในเช้าวันต่อมาฉันต้องลางาน เฮ้ยเดีย เป็นอะไรมากป่ะ โบนิตาส่งยิ้มแห้งให้พยาบาลสาวประจำห้องปฐมพยาบาลของบริษัท หลังจากที่เพื่อนสนิทลุกขึ้นนั่งแล้วเอ่ยด้วยเสียงดังพอสมควร ทั้งดูท่าไม่ได้เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย ยกเว้นดวงตาคมมีแววตื่นตระหนก ไม่ ฉันต้องลางาน เรื่องคอขาดบาดตาย ซินเดียวาดขาลงจากเตียงทันที แต่ยังไม่ทันได้ลุกเดิน โบนิตาเข้ามาขวางทางไว้เสียก่อน มีเรื่องอะไร หน้าตาตื่นตกใจขนาดนี้ แก โบ แกจำเรื่องคืนนั้นได้ไหม เรื่องอะไร ซินเดียเหลือบมองพยาบาลสาว ก่อนกวักมือให้เพื่อนชะโงกหน้ามาใกล้ๆ เอามือป้องปากพูดเสียงกระซิบ เรื่องเมื่อ4 ปีก่อนที่เราเลี้ยงฉลองจบ แล้วเจอชายคนหนึ่งในห้องมอลลี่ จำได้ไหม จำได้ แกหิ้วผู้ชายกลับไปด้วยหนึ่งคน โป๊ะเชะ ซินเดียดีดนิ้วตรงหน้าเพื่อน มองด้วยความคาดหวัง จนโบนิตาต้องยืดกายตั้งตรง จดจ้องในตาแวววาวระคนแตกตื่นของเพื่อนรัก แล้วจึงตาเบิกโพรง ก่อนจะคลี่ยิ้มกว้างหัวเราะงอหาย โถแก นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องแบบนั้นใครจะไปใส่ใจกัน บ้าหรือเปล่า ฉันนอน นอนกับประธานบริษัทเลยนะเว้ยแก ฉันจะสู้หน้าเขาได้ยังไง ทำไมล่ะ เขาคงลืมไปแล้ว ตั้งนานขนาดนั้น ไม่เสี่ยงดีกว่า วันนี้ฉันลาป่วยเลยแล้วกัน ว่าแต่ว่าเจ้าของคนใหม่ชื่ออีธานสมิธ ทำไมกลายเป็นหนุ่มเอเชียไปได้ มัวทำอะไรอยู่ถึงไม่รู้เรื่อง ประธานคนใหม่น่ะเป็นลูกบุญธรรม คุณจอห์นสมิธ รับมาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ที่สำคัญ <laughs> ฉันนี้ขอหัวเราะแกล่วงหน้าเลย เขาเป็นคนไทย คราวนี้สินเดียก้นแทบไม่ติดฟูก ทะลึ่งตัวลุกพรวดลงจากเตียง คนไทย แต่ตอนนั้นเขาพูดอังกฤษ เอ้าแก ก็นั่นมันต่างประเทศ ใครๆเขาก็พูดภาษาอังกฤษ ยิ่งช่วงหน้าสิวหน้าขวานกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม ใครมันจะสนใจ ถามถ่ายว่ามาจากชาติอะไรครับ <laughs> ไม่ มันไม่ตลก ฉันขอลางานก่อน ขอกลับบ้านตั้งหลัก แกนี่แปลกดี ซินเดียไม่ฟังเสียงบ่นพึมของเพื่อนสนิท รุดออกจากห้องพยาบาล ขึ้นไปยังชั้น 40 ทันที ดวงตาคมรี เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกหวาดหวั่น เธอยังตั้งตัวไม่ติด ยามได้พบคนที่คิดว่าจะไม่ได้เจออีกแล้วในชาตินี้ ชายร่างสูงใหญ่รูปหล่อที่เธอเผลอปล่อยตัวปล่อยกายให้เขา บ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
ตอนนั้นฉันยอมให้เขาได้เปิดซิง
ตอนนั้นฉันยอมให้เขาได้เปิดซิง
แล้วดันทิ้งเงินค่าครูไว้ให้ข้างหัวเตียง
แล้วดันทิ้งเงินค่าครูไว้ให้ข้างหัวเตียง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง